รถเข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับ Toyota Corolla All New Altis นะคะวันนี้ได้ราคามาดีมากๆเลยค่ะเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะคันนี้รถปี 2019 ใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์สภาพน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันใครสนใจเรทคันนี้ห้ามพลาดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยใครที่เป็นสาวก Toyota Corolla Altis นะคะ วันนี้จัดโฉม All New มาให้ราคาเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่คันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ปี 2019 ราคาดีอีกด้วยนะคะคันนี้นะคะ ไม่ใช้งานคันนี้นะคะ เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเลยเป็นรถสภาพน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำใครที่ตามหาอยู่นะคะกับ Toyota โฉม All New นะคะมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้จัดมาให้เลยตัวรถสวยเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะคะ และคันนี้ยังไม่เก็บงานหรือว่าเก็บสภาพเลยนะคะ เดี๋ยวพามารับชมกันเลยว่าสภาพแรกเข้าของเราเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมของ All New แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาสุดพิเศษเลย 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่แค่ 7,600 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะ ในส่วนของเลตัวฝากระโปรงคันนี้สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดสภาพไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ สันเหลี่ยมโป่งซุ้มล้อเห็นได้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของรายตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 16 ดอกยางคันนี้ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นแล้วเรียบร้อยดิสเบรก4ล้อมีมาให้แล้วนะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเลยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วย หรือว่ากระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเปิดโครเมียมนะคะสี่เหลี่ยมคมๆด้านข้างเห็นได้ชัดเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสี two-tone ค่ะ สีเบจแล้วก็สีน้ำตาลหรือว่าสีเทานั่นเองนะคะคันนี้ตัวเบาะได้เป็นสี two-tone นะคะ สภาพสวยกริบเดิมโรงงาน ฟังก์ชันออปชันมีมาให้ค่อนข้างครบค่ะสำหรับตัวนี้ Airbag มีมาให้ทั้งหมด7ใบเลยนะคะ ในส่วนของไรตัวคอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ริ้วรอยนะคะ ตัวนี้ไม่มีช้ำนะนี่นะคะ ตัวสีเบจด้านหน้านะคะ อยู่สภาพเดิม แล้วก็ในส่วนของไรตัวโครงสร้างค่ะคันนี้น็อตเดิม หัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ สภาพไม่มีช้ำเลยสวยๆ เดิมๆนะคะ แผงประตูนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยกระจก นะมาพร้อมตัวกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวนี้เลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ หรือว่าเป็นตัวรอยเมคอาร์คนะคะ เห็นได้ชัดสภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแผ่นเพจเดิม โรงงานวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถนะคะ เลขตัวเครื่องตัวถังมีให้เห็นเช็คให้ได้เลยนะคะ ตรงกับตัวถังตัวรถแน่นอนนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวเบาะต้องบอกกันเลยว่าเดี๋ยวเรามีเก็บงานเพิ่มเติมให้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นรถเพิ่งรับเข้านะ อาจจะมีริ้วรอยคราบเปื้อนอะไรต่างๆตามอายุการใช้งานของตัวรถค่ะพี่คะแต่บอกได้เลยว่าโครงสร้างหลักเดิมแน่นอนนะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันค่ะ เบาะหนังสภาพไม่มีช้ำนะคะ อาจจะมีริ้วรอยคราบเปื้อนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านนี้นะคะ จะมีตัวแอร์หลังมาให้แล้วเพิ่มเติมค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รถสวยมาก คอนโซลตรงกลางนะคะ ค่อนข้างเดิมด้วยพวงมาลัยเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะตัวนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างค่ะหัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะสำหรับตัวน็อตโครงสร้างหลักเดิมโรงงานค่ะพี่ๆในส่วนของรายละเอียดตัวแผงประตูด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีช้ำ กระจกเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆ ใครอยากได้นะคะคันนี้ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,600 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ มารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโตโยต้านะคะ มาพร้อมตัวสีโครเมียมตัดสวยๆ ทะเบียนนี้ได้ไปเลยนะคะ พี่ๆขาตัวด้านหลังไม่มีการโดนเบียดหรือว่าโดนชนมาแน่นอน กระจกด้านหลังนะคะ ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าหลังคาไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนสภาพสวยๆกริบๆเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะห้องเก็บสัมภาระเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ เปิดขึ้นมาเลยน็อตเดิมๆรอยเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมจากโรงงานแบบนี้ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆค่ะพี่ๆค่ะและตัวยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ด้านล่างมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำท่วมมาหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะคันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานประจำการเลยนะคะ พี่ขาเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานเพราะฉะนั้นลูกค้านะคะไว้วางใจในเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลยซื้อออกไปไม่มีซ่อมแน่นอนนะคะ และไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของตัวโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองมาแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะร้านเรามี warranty หลังการขายให้ 30 วันนะคะ รถมีปัญหานำกลับเข้ามาให้ดูแลได้เลยนะจองผ่านออนไลน์ได้นะคะ เงินจองนะคะ ถ้าเกิดเรื่องไม่ผ่านเราสามารถคืนเงินจองให้ลูกค้าเต็มจำนวนอีกด้วย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถมือ2คัดเกรดสวยๆนะคะ ติดต่อมาได้นะคะสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัด กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำด้วยนะคะ ภายในเดิมๆโครงสร้างหลักเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะห้ามพลาดเลยกับรถนะรถเก๋งมือสองนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะอยู่ที่ 100,000นะคะ40,000นะ140,000 กิโลเท่านั้นนะคะ พี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ ให้ดูภายในนิดนึงเลย ตัวรถการันตีมาให้ความสวยเดิมเลยนะคะอ่ะนี่นะคะ100,000นะคะ40,314 กิโลคันนี้ไมล์เดิมจากโรงงานพวงมาลัยอาจจะมีริ้วรอยช้ำเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะพี่ๆของตัวรถเลยนะคะ เพราะว่า ตัวตรงนี้มันบางมากเลยนะพี่บางทีเหงื่อเราโดนอะนะมันอาจจะถลอกนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะตรงนี้นะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะคลาสสิกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM DM FM นะคะ DCD ได้หรือว่าอะไรเนี่ยเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยนะคะ ระบบ Air Auto นะคะมีมาให้ครบเลย เกียร์ออโต้สวยๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ มาพร้อมเบรกมือที่เป็นแบบดึงแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าตัวรถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ค่ะพี่ๆขาวไฟหน้าตัวรถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่ภายในนะคะ เดี๋ยวเราต้องมีการเก็บงานให้นะคะ แต่โดยรวมแล้วโครงสร้างหลักคันนี้นะคะ เดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะสำหรับพี่ท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยหลังจากปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวนุชส่งตัวรถให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ สนใจยังไงรีบติดต่อมาได้นะคะ พี่ขาคันนี้สวยตอบโจทย์แน่นอนนะการันตีมาให้แล้วสวยเดิมๆโรงงานเลยนะคะ พี่ๆคันนี้นะคะ หลังคาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะอยู่สภาพเดิมโรงงานนะแล้วก็แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสวยๆแบบนี้อีกด้วยนะคะนี่ นะรถสวยมากนะคะเพิ่งรับเข้าร้านมาวันนี้เลย สีเดิมโรงงานสวยๆกริบๆนะคะสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดสภาพสวยแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้สภาพค่อนข้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องนิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพหน้าห้องเครื่องคืออยู่สภาพเดิม ไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมคานหน้าเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะสำหรับตัวน็อตนะคะน็อตยึดฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยค่ะพี่อยู่สภาพเดิมนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่สภาพให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนแบบนี้นะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่มองหา Toyota Corolla Altis All New นะคะ 1.6G ไว้ใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถปี 2019 ราคาดีมาก ๆ เลย 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ใช้งาน 140,000 กิโลเท่านั้นเลยสำหรับคันนี้นะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,600 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถจองผ่านออนไลน์มาได้ เงินจองตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าทำเรื่องไม่ผ่านหรือว่าเรื่องผ่านนะคะเรานะถ้าเกิดเรื่องไม่ผ่านนะคะ เราคืนเงินให้ลูกค้า 100%หรือว่าถ้าเรื่องผ่านเรามีการนะคะคืนในวันรับรถให้อีกด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นซื้อสดนะคะ สามารถสอบถามคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างเลย ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ และก็ที่สำคัญลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมารับรถเอง เรามีรถสไลด์นะคะ ส่งถึงที่ด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถอัลติสมือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ